เป๊ก สัณณ์ชัย คอนเฟิร์มเองสั้นๆชัดเจน หลัง โต้งขีดกลางพลอย เฌอมาลย์ร่วมเฟรม ต้องบอกว่าล่าสุดรุ่นใหญ่ตัวพ่ออย่าง เป๊ก สัณณ์ชัย นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลัง โต้ง ทูพี ร่วมเฟรม พลอย เฌอมาลย์เรียกได้ว่ากำลังถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์สำหรับนักร้องหนุ่ม โต้งชกพีและนักแสดง สาว พลอย เฌอมาลย์ หลังทั้งคู่มีภาพร่วมเฟรมในงานปาร์ตี้อยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ยังไม่มีคำตอบจากปากของทั้งคู่ว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์จริงๆเป็นอย่างไรและในเวลาต่อมา เพจดัง เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ได้โพสต์ภาพหมู่ที่มีบรรดาคนดังในวงการบันเทิง ทั้งโต้ง ทูพี พลอย เฌอมาลย์ รวมไปถึง วุ้นเส้น วิริฒิพา ภักดีประสงค์ ที่มาพร้อมกับ นิก ธนภูมิกุล อีกทั้งยังมี เป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล มารี เบรินเนอร์ พก ประธานวง พรประภา และเขียนแคปชั่นอเป็นอีโมจิยิ้ม โดยฝ่ายมารีเองก็เพิ่งถูกโยงข่าวลือนางเอกหน้าเหวี่ยงขนของออกจากบ้านแฟนและล่าสุดรุ่นใหญ่ตัวพ่ออย่าง เป๊ก สัณณ์ชัย นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลัง โต้ง ทูพี ร่วมเฟรม พลอย เฌอมาลย์ โดยงานนี้ เป๊ก สัณณ์ชัย ก็โพสต์แคปชั่นสั้นๆแต่ชัดเจนว่า นัดทานข้าวกันเฉยๆคิดอะไรกันเยอะแยะ